สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับสู่ Channel Easy Team Life วันนี้เราอยู่กันในเกม Princess Connect Re: Dive นะครับ ในคลิป HappyGachaDay นะ วันนี้คริสติน่ามาแล้วนะฮะ นี่เลย เป็นตัวละคร สาม ดาวนะครับ เข้ามาในวันที่ หก เดือน สี่ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ วันนี้ผมมีเพชรอยู่ สามหมื่นยี่สิบห้า เม็ด ก็สุ่มได้ ยี่สิบ รอบนะครับ เรามาดูอัตรากันก่อน อ่า เขาจะเปิดแค่ไม่กี่วันนะครับ จนถึงวันที่ เก้า เมษายนเท่านั้นเองนะครับ วันนี้วันที่ หก นะครับ เอ่อ อัตรา ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามดาวอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วน เอ่อ คริสติน่านะฮะ คริสติน่า นี่นะครับ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ใน ห้าเปอร์เซ็นต์ เอ่อ มากกว่าทุกตัวเลยนะครับ ทุกตัวจะอยู่ที่ ศูนย์จุดสองแปดสามแปดเปอร์เซ็นต์ นะ เอา ครั้งที่หนึ่ง ลุยกันเลยดีกว่า ถ้าได้ก็จะหยุด ถ้าไม่ได้ก็จะสุ่มจนหมดนะครับ ยี่สิบ ครั้ง ไปเลย หัว เมื่อกี้มันไม่ใช่
素敵な仲間が増えますよ。
ไม่ครับ ไม่มีลุ้น อ่า สคริปต์เหมือนเดิม ลุย
天下無敵のヒーロー。
ฮึบ โอเค ได้ตัวละครใหม่มาหนึ่งตัว ครั้งที่สอง โอ้โหย
おめでとうございます。
มาแล้ว มาแล้ว กี่ตัว หนึ่งตัวครับผม ผมไม่สคริปต์นะฮะ ดูทีละตัว แต่ยังไงเดี๋ยว cutscene มันก็จะขึ้นนะครับ รู้สึกว่าตัวที่เก้า อ่า มาแล้วครับ ครู โอ้
たまたま転んじゃっただけなのよ。普段はしっかりしているんだから。
โถ รู้สึกว่าตอนนี้ผมมีแล้วเนี่ยนะครับ อีโอ นี่
立派な先生なんだから。
ปึ๊บ อ้าว ยังไม่มีครับผม โอ้ เฮ้ย ครั้งที่สาม ต่อ โอ้โหเอ้ย
素敵な仲間が増えますよ。
โอ้โห ยี่สิบครั้ง ต้องได้ มา ครั้งที่สี่ครับ
おめでとうございます。
มาแล้ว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  หนึ่งตัวหนึ่งตัวครับตัวที่ห้า ตัวที่หนึ่งครับ ตัวที่สอง สาม สี่ มาละมาละโอ้โห โอ้ย ข้ามครับ ซ้ำจริงๆครับคราวนี้เป็นผลึกให้เห็นเลยนะ อ่า ต่อไปครับเหลืออยู่สองสี่สองหมื่นสี่สองหมื่นสี่ ไม่ใช่
素敵な仲間が増えますよ。
อ่าสคริปต์เลยครับ โอ้โห ครับต่อ ต้องได้สิต้องได้ ต้องได้ เฮ้ยแต่มันออกบ่อยนะครับ
おめでとうございます。
ห้าเปอร์เซ็นต์ ออกบ่อยมาก หนึ่งตัว ตัวที่สามครับ ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง มาละ ไม่ใช่แล้วถ้าอย่างเงี้ยเดี๋ยว โอ้เอ้ยเอ้ยเอ้ย อ่ะเรียบร้อยสิ
宴の盛り上げ方は心得ている。
โอ้ยยอดเยี่ยมครับผมสรุปนะครับก็ได้มาเรียบร้อยแล้วเออคริสติน่านะครับในคลิปนี้ HappyGachaDay ก็เสียไปไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะก็จบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันขอบคุณที่รับชมครับผมบ๊ายบาย